ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาเดินงานโบราณโบราณ วันวานยังหวานอยู่ค่ะ งานมีมาตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2563 นี้ค่ะ อยู่ที่ อิมพีเรียลเวิลด์ สำโรงค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตุ๊กอยู่ที่หน้างานแล้วนะคะ โบราณโบราณวันวานยังหวานอยู่ค่ะ เข้ามาเดินในงานกันเลยค่ะ มาดูซิว่าที่งานนี้มีขายของกินอะไรน่ากินบ้างนะคะเพื่อนๆ ร้านนี้ขายขนมจีนค่ะ มีหลายน้ำยาเลยนะคะ ผัดไทยผัดหมี่ก็มีนะคะ บะจ่างดูน่ากินเลยนะคะ มีขายขนมจีบด้วยค่ะ แล้วก็ขายลูกชุบ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมีหลากหลายไส้เลยค่ะ ร้านขายของเล่นโบราณก็มีค่ะ มีตุ๊กตากระดาษด้วยค่ะ ร้านนี้มีขายแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม มีไส้อั่วด้วยนะคะ อ๋อ และที่สำคัญใช้คนละครึ่งได้ค่ะ ร้านนี้ขายไข่ปลาหมึกทอด แล้วก็มีไข่นกกระทาทอดด้วยค่ะ ไข่ปลาหมึกทอดร้อนๆค่ะ กระเพาะปลาก็มีนะคะ ร้านนี้ขายจ้อปูเยาวราชค่ะ สายไหมสีหวานก็มีนะคะ มีน้ำแตงโมปั่นด้วยค่ะ ร้านนี้ก็ใช้คนละครึ่งได้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีขายค่ะ ร้านนี้มีขายหลายเมนูเลยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวหลอด ข้าวคลุกกะปิ แล้วก็มียำขนมจีนด้วยค่ะ ร้านนี้ขายข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ มีหลายไส้ให้เลือกค่ะ มีไอติมตัดด้วยค่ะ คล้ายๆไอติมโบราณเลยค่ะ
ถ้าเขาสนใจซื้อไปขายก็ติดต่อได้ใช่ป่ะคะ อืม อ๋อมีหลายรสผสมกันด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นรสอะไรคะถ้าหลายรสผสมกัน
อันนี้ มีถั่ว มีใบเตยชาเขียวช็อกโกแลตส้มอะค่ะ
อ๋อเอาแบบหลายรส
แล้วแต่ว่าเจ้าของ
เรียนมาก เคยเห็นแต่ทุเรียนเป็นแท่งแบบสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าพี่เขายังไม่ได้มาส่งไง
อ๋อเขาทำเองเจ๋งมาก
ใช่อ่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเป็นสีๆอะค่ะ
ค่ะ
ไอเดียดีจังเลยค่ะ หนึ่งแท่งมีหลายรสชาติแบบนี้น่าสนใจเลยค่ะ เสื้อผ้าก็มีขายนะคะ มีร้านก๋วยจับยวนด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก๋วยจับยวนน่ากินเลยค่ะ มาแล้วค่ะก๋วยจับยวนร้อนๆเลยค่ะ ก๋วยจับยวนนะคะ กินแล้วใช้ได้เลยค่ะ รสชาติโอเค หมูยอนี่ก็อร่อยเลยค่ะ ในงานนะคะมีโซนโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้นั่งทานกันได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ